สวัสดีครับก็กลับมาพบพี่อีกครั้งนะครับในเกม Delivery from the Pain นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันต่อในส่วนของ part ที่ 28 นะครับรู้สึกเมื่อวาน คราวที่แล้วคลิปพูดผิดไปผิด part นะ <laughs> ก็ขออภัยด้วยจริงๆไม่ได้ตั้งใจ โอเคเราก็มาทำการ ไปทำการสำรวจกันต่อนะครับเดี๋ยวก่อนอื่น ขอเก็บก่อนดีกว่ามั้ง เอาไปเท่าที่จำเป็น โหแม่ง เนื้อหนูใกล้เน่าไอชิบหาย ต้องรีบไปรีบกลับเนอะ เอ้า หาเอ้ย เล่นกูแล้วไหมเนี่ย ไม่ตายเธอโรบิน ให้บินเธอโรเบิร์ตให้เกิดเป็นลูกมาคุด <laughs> ยังได้อยู่อ่ะโอเคจัดไป แม่งเอากับดักมาติดตั้งอีกกู โอ้ย ตั้งไว้ก่อนแล้วค่อยมาเอาได้ไหม ได้อยู่เพราะว่า ดักพิเศษมันจะช่วยชะลอการ เน่าเสียได้ไม่เป็นไรเราเอามาตั้งไว้ก่อนได้ แล้วค่อยมาเก็บ ตั้งทิ้งไว้ก่อนงั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวกูค่อยมาเอา ไปสำรวจบ้านอื่นกัน โอเคเจอบ้าน บ้านกระตุกอย่าอยู่เดียวอู้เชี่ยแม่งตัวอะไรเนี่ย โอ้พระเจ้าเดี๋ยว แค่เข้ามามึงถึงจะเห็นตัวกูเลยเหรอ เฮ้ยมันจะเกินไปมั้งลูก โอ้โหแล้วแม่งเดินสวนกัน17เยดโด มีล็อกพิษด้วยเว้ย เอ้าไอ้ห่ามองเห็นอีก ไอ้ผีหัวกระดอ มึงมาเดี๋ยวกูเก็บทีเดียวหมดเลยนี่ มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ ไอ้หำลากเดี๋ยว ป้า เรียบร้อยเสร็จกูไปหนึ่ง เอาเฮ้ย อีท่าไหนของมึง โอเคโอเค ลากมากระทืบแม่งแถวนี้ มา หันหลังซะดีๆอีหนูให้กูฟาดเต็มแผ่นหลัง ซะดีๆ บอกแล้ว กูฟาดเต็มข้อนะบอกไว้ก่อน มีอารมณ์กูซัดเต็มข้อเลยเนี่ย ปากหน้าสั่นไปอีหนู เอ้ยโอ้โหแม่งเจอหน้ากูเน้นๆเลยเดี๋ยว ไอ้ชิบหาย มาจะเดินไปถึงไหนเอาเดินกันไป อ้าวเฮ้ยกระบองพัง เกือบแล้วกู เกือบระเบิดเถิดเทิง นะเอาอีห่าอีผีกลับใจโอ้โหมึงอ้าวเฮ้ย กวนตีนด้วย <laughs> อยู่ดีหันกลับมาเฉย มึงช่างเป็นผีที่กวนส้นตีนมากกูบอกตรงนะ เดินไปอีหนู เดินไปให้หนำใจลูก ย่องกระย่องกระแย่งกระย่องกระแย่งเอามีดแทงหัว ไปเก็บของแล้วกู ดูซิมีอะไรน่าสนใจมั้ง แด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  โอ้ยขอบคุณ โอ้ย steel 4 อันยิ้มเลยกู ขอบคุณพะยะค่ะเดี๋ยว เนี่ยอันนี้ที่กูอยากได้มากๆเลย steel โอ้ยเชียแต่นี้ไม่ไหววะ แม่งไม้กับผ้าโง่ๆอันหนึ่ง มึงก็เกินไป เดี๋ยวมาเดี๋ยวมึงกับกูเนี่ยตัวตัวนี้ มึงเอาไปเต็มโดโอ้โหแม่งนอนเลยนัดเดียว อยู่เลยครับ มาไขก่อน เดี๋ยวต้องเอาหนูกลับไปแล้วก็ไปทำอาหารก่อนเพราะอาหารน่าจะเน่า โอ้โหแม่งยาเพียบ ได้ steel มากูก็ดีใจแล้วชิบหาย โอ้ยกลับบ้านเลยกูเดี๋ยว เอาก่อนกลับบ้านนี่ลืม เอาอีหนูก่อน ใช่ป่าวะหนูเออใช่หนูจริงๆอะไร ไปเดี๋ยวไปทำอาหารก่อนจะเน่าแล้ว เกือบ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 เน่าทันเบาไม่รู้ วัดใจแล้วกู ตึมถึงพอดี ไป ทันเปล่าวะ โอ้ยเสียวเว้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้โหแปรรูปไม้กันแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวเดี๋ยว กระสุนก็ได้มาเยอะพอสมควรกันนะ เอ้ยเอาใส่เกิน เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อาหารเน่ายังวะ โอ้โหเฮียปิม ทำนะครับพี่ ก่อนแม่งจะเน่าเสีย โอ้ ทันพอดี ไม่ถึงกับเสียนะครับแค่เกือบเกือบ เกือบเกือบ เดี๋ยวค่อยกลับมากินดีกว่า ยังได้อยู่ ไปทันเปล่าวันนี้ เดี๋ยวนะ ไม่น่าจะไปทันพี่มองงั้นกูนอนสองรอบก่อนแล้วกัน วัดใจ ติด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  นอนอีกรอบ เอาแม่งชิบหายคืนนี้กูไม่ได้นอนแล้วเลย ดูอาการ ดนแน่ๆ โอ้โหกูเดี๋ยวกินอะไรก่อนดีวะเนี่ย เองกินขนมปังสักอันก่อน สต็อป คืนนี้กูไม่นอนแล้วกัน นั่งคราฟอะไรไปเพลินๆกัน โอเคไป หานี่ก่อนเลย Reinforced Spike Wall อะไรได้อีกวะเนี่ย แท็บไม่ได้เดี๋ยวต้องรอซ่อมรถ ทำมีดดีกว่าแล้วก็ ไม้เบสบอลอีกหนึ่งอัน เฮ้ย อ๋อถูกละ กูตกใจว่าทำไมไม่พอวะลืมไปอันนี้มันใช้ steel 5นึกว่าซ่อมรถไม่ได้แล้วกู เกือบ เดี๋ยวต้องมีอะไรเดี๋ยวอันนี้ใกล้แล้วนี่ว่ะ ชั่วโมง1 ชั่วโมง54 วิ นั่งฟังสเตอริโอสักรอบแล้วกัน สรุปคืนนี้ก็มึงไม่ต้องนอนเลยโดนตีแน่นอนนอน2 รอบแล้วไม่ติด โอ้ชีวิตบันเจิด เจิดเลยกูเดี๋ยว ทำอะไรได้บ้างวันนี้ ทำ chopper สักอันก็ได้อยู่นะ นี่ทำกระบองเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มี chopper กระบอง chopper ใช่ไหมเดี๋ยวนะพี่ดูก่อน กูมีของอะไรบ้างวันนี้ กระบองต่อไปก็ต้องเป็น chopper กระบอง ว่าต้องทำ chopper ช่วงนี้แม่งคราฟของรอแล้วกู พอแล้วก็ อันนี้น้ำหอมทำไปแล้ว เหลือกี่นาทีวะเนี่ยใกล้แล้ว13 นาที เดี๋ยวรอแป๊บ ตั้งน้ำรอไว้กันเลยก็ได้มั้ง ใกล้ยังวะ ดูดิ6 นาที5 6 7โอเคไป โอ้โหแม่ง ได้3 อัน harvest seed อันหนึ่ง herb อันหนึ่ง เอ้าไม่ harvest แล้ววะ แล้วก็ plant เข้าไปใหม่ โอ้โหแม่ง อะไรดิ้งวะเนี่ยกูเดี๋ยว ต้มน้ำรอไป ตึง บอกวันนี้กูไม่นอนแล้วกูจะโต้รุ่ง <laughs> โอ้พระเจ้า chopper เก็บไปก่อนเดี๋ยว แต่อาวุธใกล้พังแล้วนี่หว่าแต่ยังพอได้ไม่ต้องรีบ มีอะไรที่มันทำได้ว่าวันนี้เดี๋ยว มีเรียนอะไรได้อีกไหมเนี่ย เรียนหมดแล้ว ทำอะไรได้อีกวะโอ้โหแม่งไม่พอสักอย่าง โอ้ยไม่เคยมีอะไรดี ไม่ดีพอสักอย่างเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวนะ แม่งนี่ใช้ steel ด้วยเหรอวะ โอ้โหแม่งใช้ steel แม่งกับทุกอันนะ โอ้โหนี่ยิ่งหนักเลย ต้องรอแหละ อันนี้แต่พี่ก็จะตัดเวลาไปก่อนนะให้ตอนเช้าก่อนนะโอเคได้ไม่มีเวลามาก โอ้ กินขนมปังแล้วแม่งท้องเสีย ชิบหายแล้วกู ต้องทำยาเลย ยากันขี้แตก เราก็แดกกันสดๆตรงนี้เลยโอ้โหพระเจ้า จะขี้แตกอะไรขนาดนั้น แดกขนมปังเสร็จขี้แตกเลย เอ้ยกูละเศร้า บอกคืนนี้กูไม่นอนแม่ม นอนโดนแน่ โอเค แล้วก็ มีอะไรอีกวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง กับดักมันทำไม่ได้นะเพราะว่า โอเคระหว่างนี้เดี๋ยวพี่จะซับคลิป โอเคเราไม่มีอะไรทำเราก็มานั่งฟังเพลงกันซะหน่อยแล้วกันนะ บอกแล้วคืนนี้กูได้โต้รุ่ง นอน2ทีไม่ติดนอน3นี่โดนแน่ๆรู้อยู่แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะโดนแหละเดี๋ยวกลับมาไวหน่อยแล้วก็มานอนนิดนึง น้ำยังไม่ขึ้นเลยเว้ยเดี๋ยว ขึ้นช้าจ้า โอเคออกไปได้แล้วบาย เอ้า โอ้ยอะไรของมันวะ แม่ง อาหารมาโคตรไว ปวดเฮดเลยกูเดี๋ยว รีบไปรีบไปครับผม ออกมาแม่ง เนี่ยมันกวนส้นตีนอย่างเงี้ยเกมแม่งตอนไม่มีนะไม่มีจริง ตอนมีนี่มึงมาแบบทีๆเลยเวนเอ้ยแล้วแม่งได้น้อยด้วย2ชิ้น หน้าตบกระโหลกพังไอ้พวกนี้ กวนตีนสัส กลับบ้าน เดี๋ยวมาคราวนี้ต้องซ่อมรถแล้ว รถแม่งใกล้พังเต็มที่เลย อย่างน้ำยังไม่ขึ้นอยู่ โอเคเอาอาหารไปด้วยแล้วกันเอา ซุปไปกินสักอัน ไป ที่ ไวเฟดก่อนเซนทอเรียม จะทีเราไม่ต้องรีบแล้ว สปีดแล้วโว้ย มา ไม่รักไม่รัก ไปกูไปขุดคุยของแล้วตอนนี้ แม่งยังกับคนคุยศพที่พ่าย ปากโอ้โหแม่งหนังสือกยา เสียอยากแก้ท้องเสียไม่มีเลยเว้ยต้องสร้างเองเนี่ยเมื่อกี้ ทำใจมาแล้วอันต่อไปก็ ไป โอ้โหแม่งด้ามไม้ มาให้กูอื้อเลย ไปเราก็ไป ถามว่าทำไมพี่เหลืออีกครึ่งหนึ่งเพราะว่าประตูต่อไปมันจะเป็นประตูพิษถ้าหลายคนไม่รู้เปิดไปเลื่อนจะลดนะ มีพี่รู้แล้วกูเลยไม่ไปไง มาเก็บของที่ตกค้างกันก่อน ไป มาไล่เก็บตรงนี้ให้หมด จะได้จบ เขาเรียกช่วงเก็บตกเอาให้ผิดที่มึงผิดด้านเดี๋ยว เว้ย อุ้ยอะไรเนี่ยแวบๆ เอากูก็ถือปืนอยู่แล้วนี่หว่าลืม แล้วมึงจะเดินมาทางนี้ทำต่อยอะไรเนี่ยเพื่อน เดินไปทางนู้นไป อ้าวไอ้ห่าหันหลังกลับมาอีก ไอ้หอกหักฟักอยู่ เอาไป1 เม็ด เพื่อความจำเริญใจเนาะ โอเคงั้นเอาไม้ฟาดได้เลย ไม่ใช่ที่มีจ้วงไม่ใช่ไม้ฟาดพูดผิด รีบเตือนนะพี่กูจะให้รอจ้วงมึงอยู่นะ แอบจ้วงเธออยู่นะจ๊ะ ถึง20 นาทีแล้วต้องรีบนะ แอบจ้วงเธออยู่นะจ๊ะ เดินไปไหนวะโอ้โห เดินสกไกลเลยมึงเอ้ย โอ้โหไม้แล้ว ปัง ยิงตัวแตก โอ้โหให้เหี้ยอะไรมาวะเนี่ย สุดๆ มาในเวลา ด้วยรักและฟักอยู่ ปึ้งหนึ่งทีไม่ตาย ลากมันมากระทืบซ้ำอีกทีเดี๋ยวอ้าวเหี้ยเอ้ย นอนเรียบร้อยจบ วิธีการรับน้องสยิมกึ๋ย กระดือยหืย จุ๋ยจุ๋ย นะเก็บของ โอ้โหแม่งอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแปรรูปก่อน เดี๋ยวนะ เอาอาหารฝากไว้นี่ก่อน ขนมปังเน่า ไม่เดี๋ยวค่อยโอนถ่ายไม่เป็นไร มาไว้ตรงหีบนี้หีบเดียว โอ้โหมึงจะให้ผ้ากูไปไหนวะเนี่ย แม่จะโว้ย ถ่ายโอนของแป๊บนึง อาวุธยุทโธปกรณ์ฝากไว้นี่ให้หมด <laughs> อ๋อจริงแม่งฝากได้แต่ฝากแต่ปืนได้นี่หว่า โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง ฝากของไว้เท่านี้เนาะ ไปกลับ เดี๋ยวนะมันมีที่อื่นเก็บเปล่าวะกูมีความรู้สึกยังไงเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน กลับไปก่อน โอ้ยาวอยู่เหมือนกันนะนี่ กลับบ้านเรา รักรออยู่ ไป กูนอนฟรีเลย กลิ้ง อ้าวชิบหายแล้วกู แม่งยังไม่โดนอีกวัน โอ้ยความสวยของจริง วันนี้ก็น่าจะเอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากพี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถเข้ามาดูที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ